อ่ะเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ค่ะ ทุกคนนี่แหละคือทุกคนดูแล้วกันเนี่ยพอมาถึงก๊วยจั๊บมันก็เครียดอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยพอมาถึงเพิ่งมาถึงได้สักพักหนึ่งนะคะก๊วยจั๊บก็กินข้าวเสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นตู้น้องนี่ก็ขึ้นไปจ้องเขาเนี่ยค่ะนี่แหละ กระโดดใส่เขาเลยค่ะ น้องนี่ไม่เอาเลยค่ะไม่เอาก๊วยจั๊บเลยค่ะ อืมเรายังไงปัญหาค่ะไม่ได้เกิดจากก๊วยจั๊บ ด้วยเกิดจากก๊วยจั๊บด้วยค่ะคือ น้องลิศจะไม่อยากให้ก๊วยจั๊บมาอยู่เนี่ยน้องลิศก็เครียดแล้วค่ะตอนเนี้ยค่ะ โอ้ยน้องลิศเอ้ย น้องลิศจ๋าลูกรักรักพี่ก๊วยจั๊บหน่อยนะลูกนะมาหาแม่มาเร็ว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 น้องลิศขาน้องลิศก็ พี่จ๊าบเขาเครียดอยู่ลูกเขาก็นั่งรถน้ำลายเขาก็ยืดมาสงสารพี่ก๋วยจั๊บนะลูกเนาะมาน้องลิศมาหาแม่นะคะลูกมามาเร็วมามาคนเก่งเนาะมาแม่ก็รักหนูไงลูกมาดูคอนางนางจำอะค่ะทุกคน นางจำไงคะนางเจ็บซอมซานต้าเจ็บ ทุกคนสงสารใครดีดูสิเนี่ย ก๋วยจั๊บก็น่าสงสารก๋วยจั๊บร้องไห้อีกแล้วค่ะเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย ดูสิ โอ้ย นางนั่งรถมานางก็เครียดแล้วค่ะน้ำลายยืดเลยค่ะ แม่ก็เครียดค่ะทุกคนเอ้ยแม่ก็ ต้องยอมกระเตงนะคะแต่เขาอยู่บ้านกับแม่นะคะก๋วยจั๊บอะ คิดว่าเขาอยู่ได้เขาก็อาจจะชอบค่ะคือปัญหาหลักๆเลยทำไมแม่ไม่เอาก๋วยจั๊บไว้บ้านใช่ไหมคะเพื่อนๆก็แนะนำกันค่ะว่าให้เอาก๋วยจั๊บไว้บ้าน ค่ะเพื่อนๆเข้าใจไหมคะที่บ้านอ่ะ มีคนอยู่ก็จริงอะค่ะแต่ว่าเขาอะไม่ได้ดูให้เลี้ยงน้องหมาด้วยเลี้ยงเจ้าฮอกกี้ด้วยค่ะทีเนี้ย อืมเขาไม่ชอบแมวอะค่ะทุกคนเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบถึงกับไม่อยากเลี้ยงแต่เขาไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องมานั่งเลี้ยงแมวให้เราค่ะ อ่า จะบอกว่า แล้วที่บนบ้านอ่ะร้อนมากเลยค่ะทุกคนถ้าเอามาไว้ข้างล่างเนี่ยกลัวก๋วยจั๊บเขาจะหลุดค่ะเพราะว่ามันต้องเปิดเปิดเปิดกระจกใช่ไหมคะแล้วก็ให้มันเป็นมุ้งลวดใช่ไหมคะแล้วที่บ้านแม่ก็จะไม่มีเหล็กดัดนะคะทุกคนอ่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเอาไว้ก็คือเอาไว้ข้างล่างกลัวก๋วยจั๊บหลุดแล้วแม่ก็เป็นห่วงน้องด้วยก็เลยต้องยอมกระเตงออกมานี่ค่ะทุกคน โอ้ยแล้วน้องๆออกมาอย่างเงี้ยน้องอลิสไม่ยอมเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยเจ้าซันต้าก็จ้องจะขึ้นไปตบนะคะทุกคน อืม นี่ พี่ม้า นี่พี่บีเขาเอา จำแยแมวมาให้ นี่แมกนัมสงสารแมกนัมแม่ดูแผลที่ยังไม่ล้างแผลให้แมกนัมเลยนะคะทุกคน พี่ด้านางก็เครียดทุกคนเอ้ยแม่เขาก็ห่วงด้วยแหละเขาก็ห่วงน้องด้วยแหละไม่ใช่ไม่ห่วงแต่คือน้องมันตีกันไงคะมันแก้ปัญหาไม่ได้คือ อ่ะถามพี่ด้าสิพี่ด้าว่ายังไงลูกคืนพี่ด้าได้นอนไหมลูกพี่ด้าด้า ค่ะอุ้ยจมูกพี่ด้าหายยังให้แม่ดูที่ลูก เมื่อวานห้ามน้องตีกันทุกคน เออนางโดนลูกหลงน่ะ เจ็บตาด้วยเห็นไหมครับ เห็นทุกคนเห็นจมูกพี่ด้าไหมครับ หายยังครับ ยัง <laughs> พี่ด้า พี่ด้าสงสารก๋วยจั๊บนะลูกเนาะ เนาะ พี่ด้ายอมน้องหน่อยนิดนึงนะลูกนะ ห้ามน้องไม่ให้ตีกันนะ พี่ด้า แม่สงสารหมดทุกคนเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ สงสารหมดเลย ก๋วยจั๊บก็น่าสงสาร ปัญหา หนูทุกคน พี่ด้าจมูก พี่ด้าเจ็บจมูก ทุกคนเห็นจมูกพี่ด้ากับ กับ กับตาไหมคะทุกคน โดนลูกหลงค่ะ น้องตีกันพี่ด้าเจ็บเนาะ เนาะ เนาะ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมลูก เออ พี่ด้าเจ็บครับทุกคน ทุกคนเอ้ย พี่ด้ามันเจ็บ แล้วเมื่อคืนนอนได้นอนสบายไหมลูก ฮะ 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 บาย เอ้ย น้องไม่ได้ตีกัน พี่ด้าได้นอนสบาย เนี่ย ทุกคนจริงๆนะคะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าน้องไม่ทะเลาะกันหรือไม่ตีกันน่ะ ไม่ว่ากลางคืนน่ะ เวลาแพนด้าเขาได้นอนกลางคืนพักผ่อนพอใช่ไหมคะ ตื่นมาตานางจะใส แล้วนางก็จะ กระปรี้กระเป๋าค่ะ ทุกคน นางจะไม่ซึม ไม่คอหัก ไม่อะไรค่ะ ถ้านางนอนไม่เต็มอิ่มใช่ไหมคะ เหมือนบางทีไปนอนกับแม่ใช่ไหมคะ ว่าถ้าแพนด้านอนไม่เต็มอิ่มอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ เอ่อ แพนด้านางก็จะ แบบ หงุดหงิดตาก็จะงัวเงียตลอดเลย ใช่ไหมด้า ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เนาะ เนาะลูกเนาะ เนาะ ที่จมูกทุกคนดิ ดูจมูกแพนด้าสิคะทุกคน เออ เอาไงดีทุกคนเอ้ย กับน้องลิศไม่ยอมเลยค่ะทุกคน น้องลิศไม่ยอมจริงๆ น้องยิศน้องลิศจะเปิดก่อนนะคะ เปิดใส่ก๋วยจั๊บก่อน เนี่ยจ้องมองเขาอยู่ค่ะทุกคน เปิดก๋วยจั๊บใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย ซานต้าก็ลุยต่อไงคะ ทีนี้ก๋วยจั๊บวิ่งลงมาค่ะ วิ่งลงมาใส่ข้างล่างโดนพี่มะ พี่มะก็แหวกต่อ พี่มะวิ่งชนพี่ด้าก็เลยกลายเป็นตีกันเลยค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราสามารถคุมได้ คุมเกม คุมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ เด็กๆก็ไม่ทะเลาะกันเลยเงียบกริบเลยค่ะทุกคน นี่แหละปัญหา แม่ก็จะนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นวิธีที่แม่ยอมเหนื่อยช่วงแรกๆก็อาจจะกระเตงก๋วยจั๊บไปก่อน เผื่อถ้าแม่มีธุรงธุระไปไหนมาไหนแบบตอนเย็นตอนอะไรแม่ก็อาจจะเอาก๋วยจั๊บไว้ที่ทำงานนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะปัง เอากรงใส่ไว้ อืม เพื่อไม่ให้เดือดร้อนใครนะเนาะคนที่เขาอยู่ด้วย เขาจะได้ไม่เดือดร้อนไงคะเนาะเราต้องแก้ปัญหา เดี๋ยวมาดูแมกนัมค่ะทุกคนแมกนัมมาให้แม่ดูสิลูกแมกนัมแมกนัมดูคอดิลูกมาให้แม่ดูดิอ่ะ แมกนัมมันก็น่าสงสารที่สุดแหละค่ะทุกคนเพราะมันเจ็บไหนดูดิแมกนัมให้แม่ดูคอสิครับ <laughs> มันพูดแล้วก็ร้องไห้ทุกคนน่ะดูคอดิเนี่ยเป็นแผล พูดแล้วมันก็ร้องไห้ร้องไห้เก่งเนี่ยค่ะพวกดำๆเนี่ยค่ะทุกคนพอเราพูดด้วยอะไรด้วยพอเราบ่นด่ามันก็ร้องกัน อืม เนี่ยได้ไลฟ์สดก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะในช่อง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ลงคลิปไปนะคะเกี่ยวกับเด็กๆเพราะว่าแม่คิดไม่ออกเลยค่ะทุกคนบางทีมันมันมันวุ่นวายและสับสนไปหมดเลยค่ะว่าไม่รู้จะเอาน้องไว้ยังไงไม่รู้จะทำยังไงค่ะทุกคนปัญหาเรารู้หลักๆเลยว่าปัญหาเกิดจากเกิดจากอะไรค่ะทุกคน เกิดจากก๊วยจั๊บที่เข้ามาอยู่ในห้องค่ะปัญหาแล้วทีนี้เราต้องแก้ให้ถูกจุดก็คือว่าต้องจับแยกก๊วยจั๊บเท่านั้นค่ะทุกคนจับแยกก๊วยจั๊บทีนี้ถามว่าถ้าแยกก๊วยจั๊บออกใช่ไหมคะ อ่ะแยกนางออกไปทุกคนป่ะเรามาดูก๊วยจั๊บนางน่าสงสารมากเลยนะคะทุกคน เขารู้นะคะนี่นี่ลงมาก็น้ำลายยืดเป็นยางเลยถ้าแยกนางออกใช่ไหมคะเนี่ย เท่ากับก๊วยจั๊บนี่ต้องเข้าบ้านใหม่อีกรอบหนึ่งเริ่มเครียดในห้องนี้อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะทุกคนการปรับการปรับการอะไรของเขาเนี่ยก็คือจริงๆแมวจะบอกว่ามันปรับอะไรที่มันปรับยากมากเลยนะคะทุกคนเนาะปรับที่อยู่ปรับอะไรค่ะเท่ากับตอนแรกนางเริ่มปรับในห้องนี้ได้แล้วใช่ไหมคะแค่แค่ต้องการดูแลตัวเองแค่ชินกับการอยู่ในห้องชินกับการที่นอนค่ะตอนนี้ก๊วยจั๊บต้องปรับใหม่แล้วค่ะปรับกับการต้องมาอยู่บนหลังตู้อีกแล้วค่ะไม่กล้าลงมานอนบนที่นอนเดี๋ยวกลัวน้องๆตีนี่น้องๆก็ไล่ตีนางก็ต้องยอมน้องๆให้น้องๆไล่ตีต่อแม่ดูกล้องใช่ไหมคะเพื่อนๆเมื่อคืนเนี่ยซึ่งซึ่งก๊วยจั๊บอยู่กับแม่ใช่ไหมคะแม่ดูกล้องที่ที่เนี่ยค่ะที่ที่แพนด้าอยู่ที่ทำงานแม่ใช่ไหมคะเชื่อไหมคะทุกคนจากแมกนัมอ่ะน้องอลิสไม่เคยมานอนในที่นอนเลยนะคะกลางคืนน้องๆเขานอนกอดกันกลมเลยนะคะทุกคนที่ไม่มีก๊วยจั๊บอะค่ะทุกคนนอนกอดกันในที่นอนสองอันเนี่ยคือเต็มเลยค่ะคือเราก็เลยคิดถึงเลยค่ะว่า ไม่มีก๊วยจั๊บอ่ะเขาปรับกันได้หมดเลยเขามีความสุขกันมากๆเลยค่ะทุกคนเราก็เลยต้องแก้ที่ตัวก๊วยจั๊บเนาะแต่ก็อยากให้น้องๆแบบว่าอยู่รวมกันให้ได้แล้วก็ หวังว่าทุกคนคิดอยู่เนี่ยว่า ภาวนาเลยค่ะขอให้เด็กๆกลับมาใช้ชีวิตที่แบบ อืม อยู่รวมรวมกัน สงสารนะคะทุกคน แบบ เพื่อนๆเข้าใจเข้าใจแม่แพนด้าด้วยเนาะบางที บางทีที่เราลงคลิปเด็กๆไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจว่าแม่ทำไมไม่อยู่กับน้องไม่ให้อยู่ ไม่ให้น้องอยู่ด้วย เรามีเหตุผลใช่ไหมคะ มีความจำเป็นของเราบางอย่างที่ แต่บ้านแม่กับที่ทำงานก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนนะว่ามันอยู่ไม่ไกลกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ไปก่อนนะ ดูไอ้จ๊าบมันสิ สงสารมันทุกคน ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะสำหรับคำแนะนำนะ นักก๋วยจั๊บเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ